เวลาพูดถึงการลงทุนของโรงพยาบาล เคยคิดกันไหมครับว่าการตัดสินใจใช้เงินทีละ 50 ล้านบาทเนี่ยเขาทำกันยังไง นี่มันไม่ใช่แค่การโยนเหรียญเสี่ยงโชคเลยนะครับ แต่มันคือการเดิมพันที่ผ่านการคิดมาอย่างดี เดิมพันที่ส่งผลต่อสุขภาพของพวกเราทุกคนเลย แล้วเขาจะมั่นใจได้ยังไงล่ะ ว่าเงินก้อนใหญ่มหาศาลขนาดเนี้ยจะไม่กลายเป็นหายนะทางการเงิน ดูภาพนี้สิครับ ห้องในโรงพยาบาลที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย อุปกรณ์ทุกชิ้นที่เห็นเนี่ย คือเงินลงทุนหลายล้านบาททั้งนั้นเลย นี่แหละครับ คือสเกลของเงินเดิมพันที่เรากำลังจะคุยกัน ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าตัดสินใจผิดพลาดไปแค่ครั้งเดียว ผลที่ตามมามันจะร้ายแรงขนาดไหน โอเค นั่นก็เลยเป็นคำถามสำคัญเลยครับว่า แล้วโรงพยาบาลเขาตัดสินใจกับเงินก้อนมหึมาแบบนี้ได้ยังไง เขามีวิธีอะไรที่ทำให้มั่นใจว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ลงไป มันจะนำไปสู่การรักษาที่ดีขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่การล้มละลายทางการเงิน เอาล่ะครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปด้วยกัน ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไมการลงทุนแต่ละครั้งในธุรกิจสุขภาพเนี่ย มันถึงถูกเปรียบว่าเป็นการเดิมพันที่สูงมาก คือต้องบอกว่าธุรกิจสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ แต่มันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ทั้งซับซ้อน แล้วก็เสี่ยงสูงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ทุกการลงทุนใหญ่ๆเนี่ยมันเหมือนกับการเดิมพันกับอนาคตที่มองไม่เห็น แถมยังมีต้นทุนที่สูงแบบ โอ้โห สูงจนน่าตกใจเลยแหละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ โรงพยาบาลเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนค่าเครื่องมือแพทย์ที่แพงมหาศาล ไหนจะนโยบายภาครัฐที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด ซึ่งมันกระทบกับรายได้โดยตรงเลยนะ แล้วบูม จู่ๆก็มีโรคระบาดระดับโลกโผล่ขึ้นมาอีก ปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันทำให้ทุกการลงทุนเหมือนกับการเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลยครับ และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องเลย การจัดการความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การวิ่งหนีปัญหานะครับ แต่มันคือการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันขึ้นมา ซึ่งมันสำคัญมากๆ ในการรับประกันว่าธุรกิจจะอยู่รอดได้ในระยะยาว ในสมรภูมิที่การแข่งขันมันดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจคำว่าความเสี่ยง ได้ชัดเจน จับต้องได้มากขึ้น เรามาลองแบ่งมันออกเป็น 3 รูปแบบหลักๆ กันดีกว่าครับ หลักๆ เลยนะครับ ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยเขาจะแบ่งกันออกเป็น 3 ด้านใหญ่ ๆ ก็คือความเสี่ยงด้านการเงิน ด้านการดำเนินงาน และสุดท้ายคือด้านกลยุทธ์ครับ เรามาเริ่มกันที่ความเสี่ยงด้านการเงินก่อนเลย อันนี้เนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับการอยู่รอดขององค์กรเลยนะครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยก็คือ ความเสี่ยงที่เงินจะหมด เงินอาจจะไม่พอใช้จ่ายนั่นเองครับ ลองนึกภาพการที่ต้องดิ้นรนทุกวัน เพราะเงินสดเริ่มร่อยหลอจนจ่ายบิลไม่ไหว หรือการที่ต้องแบกหนี้ก้อนโตจากการซื้อเครื่องมือแพทย์ใหม่ๆ ถ้าบริหารจัดการไม่ดีพอนะครับ เรื่องแค่นี้ก็สามารถทำให้ทั้งองค์กรล้มครืนลงมาได้เลย ถัดมานะครับคือความเสี่ยงด้านการดำเนินงาน อันนี้จะมาจากกระบวนการทำงานในแต่ละวันเลยครับ และมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับคุณภาพของการให้บริการคนไข้เลย อย่างเช่นอะไรบ้าง ก็อาจจะเป็นการขาดแคลนคุณหมอ หรือพยาบาลผู้เชี่ยวชาญในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด หรือที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ความผิดพลาดทางการแพทย์ที่ร้ายแรง เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สร้างความเสียหายให้ผู้ป่วยนะครับ แต่มันสามารถทำลายชื่อเสียงของโรงพยาบาลที่สร้างมาเป็น 10 ปี ให้พังลงได้ในช่วงข้ามคืนเลย และสุดท้ายครับ ความเสี่ยงด้านกลยุทธ์ อันนี้เป็นเรื่องของการมองภาพใหญ่ การตัดสินใจที่ส่งผลในระยะยาว เป็นการวางทิศทางขององค์กรเลยว่าจะเดินไปทางไหน เพื่อให้แข่งขันกับคนอื่นได้ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือ การทุ่มเงินไปเปิดศูนย์รักษาโรคใหม่ ในย่านที่มีคู่แข่งเต็มไปหมดอยู่แล้ว หรือการที่ไม่ยอมปรับตัว ไม่ยอมรับเทคโนโลยีการแพทย์ใหม่ๆ เข้ามา สุดท้ายก็อาจจะทำให้ตามคนอื่นไม่ทัน แล้วก็เสียความสามารถในการแข่งขันไปเลย เอาละ แล้วทีนี้เราจะฝ่าดงความเสี่ยงพวกนี้ไปได้ยังไง จะทำยังไงให้ตัดสินใจได้ถูกต้องคำตอบไม่ได้อยู่ที่การเดาสุ่มหรือการเสี่ยงดวงนะครับ แต่อยู่ในข้อมูลต่างหาก ใช่แล้วครับ พระเอกของเรื่องนี้ก็คือ Data Analytics หรือการวิเคราะห์ข้อมูล ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือกระบวนการที่เปลี่ยนกองข้อมูลดิบๆ ที่ดูยุ่งเหยิงมหาศาล ให้กลายเป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ชัดเจนมากๆ แผนที่ที่ช่วยให้ผู้บริหารมองเห็นว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง ปัจจุบันต้องทำอะไร และที่สำคัญคือคาดการณ์อนาคตได้ ในกล่องเครื่องมือ Data Analytics เนี่ยจะมี 4 อย่างที่สำคัญมากๆสำหรับการลงทุนในธุรกิจสุขภาพเลย ก็คือ 1. การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน 2. การวิเคราะห์ความอ่อนไหว 3. การพยากรณ์รายได้ และ 4. การวางแผนตามสถานการณ์ ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนการเดาให้กลายเป็นการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้น โอเคครับ พูดทฤษฎีมาเยอะแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เครื่องมือพวกนี้มันทำงานยังไงในสถานการณ์จริง ๆ กับกรณีศึกษาเรื่องการตัดสินใจลงทุนซื้อเครื่อง MRI ครับ การลงทุนครั้งนี้มูลค่าสูงถึง 50 ล้านบาท แค่เห็นตัวเลขก็หนาวแล้วใช่ไหมครับ นี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่บอกได้คำเดียวว่า พลาดไม่ได้เด็ดขาด เอาละครับ พอมาดูตัวเลขการเงินเบื้องต้น โอ้โห การลงทุนนี้ดูดีมากเลยนะ เหมือนจะชนะใส ๆ เลย คืนทุนแค่ 3.6 ปีเอง คือเร็วมาก ผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ ROI ก็เกือบ 28%ต่อปี ซึ่งถือว่าสุดยอดมาก มองแบบนี้แล้วเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันง่ายขนาดนั้นจริง ๆ เหรอ แต่พอเราเอาเครื่องมือที่เรียกว่าการวิเคราะห์ความอ่อนไหวหรือ sensitivity analysis เข้าไปจับ เราก็เจอความจริงที่น่าสนใจมากครับ ว่าปัจจัยที่ส่งผลกับกำไรมากที่สุด มันไม่ใช่ราคาค่าบริการหรือต้นทุนเครื่องนะ แต่กลับเป็นจำนวนผู้ป่วยครับ นั่นหมายความว่านี่คือตัวแปรสำคัญที่สุด เป็นหัวใจของโปรเจกต์นี้ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย แล้วพอเราใช้เครื่องมืออีกตัว คือการวางแผนตามสถานการณ์หรือ scenario planning ภาพมันก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ จะเห็นเลยว่าผลกำไรต่อปีเนี่ยมันแกว่งได้กว้างมาก ตั้งแต่แค่ 3 ล้านบาทในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด ไปจนถึง 20 ล้านบาทในสถานการณ์ที่ดีที่สุด ลองดูความแตกต่างแบบสุดขั้วนี่สิครับ ถ้าทุกอย่างเป็นใจ กรณีที่ดีที่สุดคือคืนทุนในเวลาแค่ 2 ปีครึ่งเอง แต่ถ้าโชคร้าย กรณีที่แย่ที่สุด อาจจะต้องรอนานถึงเกือบ 17 ปี ถึงจะได้เงินลงทุนคืน เห็นไหมครับว่าทำไมการวางแผน และเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญแบบคอขาดบาดตายเลย แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเรา มันบอกว่าข้อมูลได้เปลี่ยนการพนันที่เหมือนการเสี่ยงดวงมูลค่า 50 ล้านบาท ให้กลายเป็นการลงทุนที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดี และลดความเสี่ยงลงไปได้มหาศาล ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยครับว่า ถ้าอย่างนั้นมันยังมีการตัดสินใจครั้งสำคัญอะไรอีกบ้าง ไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาล แต่ในโลกของเราที่กำลังรอให้พลังของข้อมูลเข้าไปพลิกโฉมอยู่